สิ้นปีแบบนี้มี พี เอส ห้า กันหรือยังจ๊ะ ถ้ายังไม่มีนะ ตอนนี้ถึงเวลาต้องจัด PlayStation เขาลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีทุกคนนะ กับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Power Deal บอกเลยว่า พี เอส ห้า Pro ลดราคาครั้งแรกด้วย โคตรน่าโดน
มาเริ่มกันที่ พี เอส ห้า รุ่น Slim นะ รุ่นใส่แผ่นเขาเริ่มต้นที่ หนึ่งสองศูนย์เก้าศูนย์ และ พี เอส ห้า Pro ก็ลดราคาแล้วทุกคนนะ ใครรออยู่ตอนนี้ถึงเวลาช้อนราคาพิเศษนะ สองห้าแปดเก้าศูนย์ พี เอส Portal ก็ลดราคาเหมือนกันนะ เหลือ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ สายเกมเมอร์ Remote Play ต้องโดน แล้วหูฟังของ PlayStation เนี่ยก็ลดราคาทั้ง สอง รุ่นเลยนะ ราคาตามนี้เลย
สายสะสมจอยของมันต้องโดนทุกคน DualSense เขาลดราคาทั้ง สอง รุ่น Astro Bot เว้ย กล่องสุดท้าย
จอย DualSense เนี่ยเริ่มต้นที่ราคา สองศูนย์เก้าศูนย์ แล้วแต่สีนะ และจอย DualSense Edge เนี่ยก็ลดราคาด้วยเหลือ หกเจ็ดเก้าศูนย์ สายจริงจัง gaming ต้องโดน แผ่นเกมเขาก็ลดราคาเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็น God of War Ragnarok Gran Turismo เจ็ด Marvel Spider-Man สอง Death Stranding สอง Lost Soul Aside และ Astro Bot เนี่ยเขาลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเริ่มต้นแค่ หกเก้าศูนย์ ราคาโคตรดี ระยะเวลาโปรโมชั่นเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้เท่านั้น ไปจัดกันได้ที่ Sony Store ทุกสาขาและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
PlayStation เขาลดหนักขนาดเนี้ย จะไม่มีได้ไง บอกเลยว่าของมันต้องมี ไป ขอซื้อนะคะ
ไม่ได้ค่ะ